สวัสดีครับ ขอแสดงความดีใจ <laughs> กับท่านสมาชิกด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ นะ ลงไปก่อนหน้านั้นนี้ก็ยังให้ ในห้องไลน์ครับนี่เต็มเต็มเลยท่านสมาชิกนะ ท่านเข้าไปก็โอ้โหเฮทนันฟันไว้ ในห้องนะครับ สายด่วนก็เต็มเต็มนะสายด่วนจะอยู่ในห้องไลน์นะครับ นี่มาชุดเดียว795สายด่วนจะมาแบบนี้นะครับ สายด่วนนะนี่สายด่วนมาชุดเดียวนะครับ สายด่วนมาชุดเดียว อันนี้ของอาจารย์เองอันนี้ นี่ห้องไลน์นะครับ นี่ห้องไลน์ นี่สายด่วนเขาจะมาแบบนี้ครับ ท่านสมาชิกนะ ถ้าใครอยู่ในเข้าห้องไลน์รู้นี่สายด่วนจะได้มาอย่างนี้ ครับนะ795นะครับ795เม็ดเดียวนะครับ สายด่วนจะได้มาแค่นี้นะครับนะ หวยรัฐบาลก็ได้มาอย่างนี้เหมือนกันครับนะ สายด่วนนะครับ ขอแสดงความดีใจกับท่านสมาชิกด้วยนะครับ <laughs> โอ้โหเต็มเต็ม2 วันติด2 รอบติดนะ วันก่อนก็85เต็มเต็มวันนี้ก็95เต็มเต็มบอกละป้าทองดีโอ้โห อาจารย์บอกสุดยอดสุดยอดโอ้โห ก็บอกได้กินอาจารย์ไม่เกินวันหนึ่งหรอกก็บอก <laughs> แต่ป้าวดีบอก เอาไว้หน่อยนะป้าทองดี บอกว่าเน้นนะเน้นตัวเน้นพิเศษเลยคือตัว95โอ้โหถ้าเป็นช่องอื่นนะก็กระโดด ถ้าหวยเข้าอย่างนี้เขาได้เป็นแสน2 แสนกันนะเขาเล่นกันนะเห็นดีไหมเขาถูกวันหนึ่งเนี่ยเขาถูกกันน่ะ โอ้คุยไป10 วันน่ะเห็นไหมช่องไหนดังๆอ่ะ <laughs> นะครับ ถ้าเป็นแบบอาจารย์โอ้โห โม10 วันน่ะนะครับนะ นี่แต่ของเรานี่ถ้าเข้าเต็มๆแบบนี้นะโอ้โหเขาควันกันเป็นแสน2 แสนนะ โอ้โหเขาสัตนันวันไหวเลยนะครับ นี่ขอแสดงความดีใจท่านสมาชิกด้วยนะครับนะที่มีน้ำใจมานะครับนะไม่มีน้ำใจก็ขอบคุณ มีน้ำใจก็ขอให้เงินนั้นย้อนกลับไปนะครับนะพอได้ขึ้นปีใหม่นี้อาจารย์ก็ใกล้จะร่วมจะทำบุญกับอาจารย์ก็ให้เจ้ากรรมนายเวรก็นี่ครับนี่นะ นี่นะครับ นี่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ไม่ใช่เรี่ยไรนะครับ อันนี้คือ การทำบุญนะครับนะการทำบุญนะครับ อันนี้เงินไอ้บัญชีนี้บัญชีทำบุญแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ เป็น6-7 ปีมาแล้วตั้งแต่อาจารย์เปิดช่องมาก็เงินนี้เป็นเงินทำบุญตลอดเข้าออกเข้าออกตลอดนะทำบุญไทยท่านสมาชิกในห้องไลน์คงรู้ดีนะครับ นี่คือบัญชีทำบุญ บัญชีไอ้กฐินอีกต่างหากอันนั้นกฐินนั้นก็จบไปเรียบร้อยแล้วก็ ท่านสมาชิกที่ร่วมทำบุญมาก็ได้แสนกว่าบาทนะครับโอ้โหถวายหมดเลยนะครับ คนทางบ้านเขาก็โอ้โหอาจารย์ไม่มีหักค่าอะไรเพราะเงินหัก ค่ากินค่าของค่าเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าอาจารย์ออกเองหมดเลยนะครับไม่มีก็หาใหม่แหละท่านสมาชิกก็อุปการะมาอย่างนี้แหละครับนะ อาจารย์ไม่ได้เอาเงินที่ท่านสมาชิกที่ร่วมทำบุญมาไม่มีเลยครับถวายวัดหมดเลยนะครับ อาจารย์คนทำไหนทำจริงนะครับนะทำตั้งแต่เป็นหนุ่มยันเป็นสวแล้วนะครับนะชาวบ้านเขารู้ดี ว่า อาจารย์เป็นยังไงไปถามได้นะครับเนี่ยถามได้ทางใครอยู่แถวบ้านก็รู้ดีร่วมพระป่ามาคราวนี้เขาก็ ขอบคุณท่านสมาชิกมากๆเลยนะครับนะถือผลบุญอย่างนี้แหละถึงจะจับเห็นไหมบอกว่าทำบุญมาพักหลังนี่จับอะไรก็ เข้าหมดนะครับนี่อันนี้ให้แต่แรกๆนะครับนะขอแสดงความดีใจนะครับใครจะร่วมในสบปพอตู่ไม่ตู่เลิ่นทำบุญมากอะไรปีใหม่ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเด้อนี่อาจารย์จะไปร่ำทำบุญประปากองน้อยๆดอกไปถวายเพื่อนนะครับประปากองบ่ใหญ่ดอกกองน้อยๆนะครับขึ้นสักขีเป็นเอาเลิกเอาใช่ให้ หมู่เฮานะครับนะหมู่เฮาให้จะได้มีโชคปีใหม่ปี67นี่ให้ ร่ำๆรวยๆทุกคนว่าเฮาต้อง ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับนะถ้าหวยเข้าบ่อยๆนะครับท่านสมาชิกนะอันนี้คือนี่หวยรัฐบาลนะที่สรุปตั้งแต่นี่ที่ให้แต่ต้นๆเลยมาสรุปให้แล้วนะครับวันนี้นะ มาสรุปปิดท้ายเลยว่าเอาตัวไหนดีอันตัวไหนที่ ให้มันเยอะหลายสูตรก็ไม่รู้จะจับตัวไหนบอ นะครับนะพอคิดไปขึ้นมาแล้วก็มาไล่สูตรให้ดูนะครับอันนี้ให้ต้นๆนะครับที่ว่างวดที่แล้วเข้า อันนี้เข้าสูตรนาทีทองนี่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับสูตรก็บอกไปแล้วนะนี่เลยมาทวนให้ดูมันได้4กับ9นะครับนะงวดนี้ได้4กับ9ครับนี่มันเข้าตลอดนะครับนะเข้าตลอดนี่วงให้นี่นะครับนี่เดี๋ยวใครจะร่วมทำบุญพระป่ากองเล็กๆในปีใหม่นี้นะครับนี่นะ จะให้ไปช่วยพระครูประเสริฐเหมือนกันท่านจะ พระป่ากองเล็กๆนะครับนะ เป็นกุศลของเรามันจะได้ ต่อได้หวยได้มีโชคลาภต่อเนื่องว่างั้นนะครับนะปั่นทำบุญไว้เพราะเราทำตั้งนี้มันต้องทำบุญนะครับ ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วไปกินเหล้าเมายาไม่ใช่นะครับต้องทำบุญเพราะหวยเกี่ยวกับทั้งโชคลาภต้องทำบุญบ่อยๆนะครับท่านจะไปจิกนะ นี่ครับใครชอบก็แคปไปดูนะอันนี้เดี๋ยวมาสรุปให้นะครับว่าเอาชุดไหนสรุปให้ดีเดี๋ยวให้ดูนะครับ ในข้างล่างนี่ก็จะมาไล่ให้ดูครับที่ให้มาแต่ละสูตรนะครับ สูตรนี้ข้างล่างก็ให้แต่ต้นๆแล้วนะครับนี่ต้นๆตั้งแต่ 6 7มาก็เข้าคู่เงินตลอดนะครับเข้าคู่เงินตลอดอันนี้หลักหน่วยอันนี้หลักสิบนะครับที่ว่าเข้ามาตลอดนะครับที่ว่า6ชุดเข้าตลอดอันนี้ให้แต่ต้นๆเลยนะครับนะให้แต่ต้นๆเลยมาสรุปให้ดูไงใครชอบแนวนี้ก็เอานะครับนี่ถ้าเอาแบบ6ชุดตรงๆก็เป็นแนวนี้นะครับแต่ระวังตัวนี้ด้วยนะครับนะพักหลังตัวนี้จะมาแรง เพราะตัวนี้มันดังไปตัวนี้เริ่มดังแล้วตัวนี้ระวังนะครับตัวนี้นะ ให้ระวังตัวรองไว้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวมาสรุปให้ท่านจะมายิงระวังตัวรองด้วยนะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะเกิดแล้วเนี่ยนะเห็นหลายสำนักเลยเกิดแล้วนะครับนี่ตัวนี้ระวังนะครับตัวนี้นะนี่ตัวนี้ ระวังนะครับนะระวังตัว8เพราะว่าไอ้581มาตัวหนึ่งเอะใจเหมือนกัน เอ581มาตัวหนึ่งเอะใจอาจารย์ก็เอะใจนะครับ เอะใจ นี่ไง เอะใจสูตรนี้ท่านจะมายิง เอะใจสูตรนี้นี่ เอะใจสูตรนี้ งวดที่แล้วได้5กับ3กับ5งวดนี้ได้8กับ0เห็นไหมครับมันไม่มี93นะฮะถ้ามันเนี่ยมันก็เข้าตลอดนะท่านจะยิง ตั้งแต่16มาก็ยังไม่ผิดเลยอันนี้ล่างนะครับ มาไล่ไม่ไล่ให้ดูนะครับเข้าตลอดนะนี่16ก็ได้1กับ3ก็มา16 0กับ2มาออก62 1กับ3ออก11 5กับ7ออก67 7กับ9มา91 2กับ4มา46 6กับ8ออก6 2กับ4ออก44แล้ว6กับ8ออก63 9กับ1ออก14 1กับ3ออก91งวดที่แล้ว3กับ5มา85งวดนี้8กับ0ไงท่านจะไปเห็นไหม สูตรนี้จะไม่มี9นะครับไม่มี9สูตรนี้ไม่มี9ท่านจะไปเห็นไหมเนี่ย นี่ พอมาปุ๊บมาตัวนี้ถ้า8กับ0เนี่ย อันนี้หลัก10ใช่ไหม อันนี้หลัก10อันนี้หลักหน่วยนี่หลักหน่วยนะครับถ้าตัวนี้ไม่ผิดมันจะชน8เห็นไหมเนี่ยเพราะตัวนี้รู้สึกคนจับเยอะเหลือเกินนี่มันจะเป็น8หลัก10นะมันจะเป็น8 8 9 8 2 8 3นะครับ8 2 8 9 8 2 8 3นะครับก็เลยเป็นชุดนี้น่าสัมผัสที่สุดท่านจะไปชุดนี้นะครับชุดนี้น่าลองที่สุดนะครับนะนี่น่าเสี่ยงที่สุดว่างั้นเถอะนะครับนะนี่เสี่ยงที่สุดนี่กลัวชุดนี้ด้วยท่านจะพิพอตัวนี้คนจับเยอะนะครับกลัวมันเปลี่ยนประเด็นไปถ้า8มาปุ๊บเปลี่ยนมาตัวนี้เลยนะ ตามชุดนี้เลยนะครับท่านจะมีนี่ ตามชุดนี้เลยนี่8 9 8 2 8 3นี่มาตัวนี้ประมาณมาแนวนี้เลยนะครับมาแนวนี้เลยนะครับมาแนวนี้เลยนี่อุ้ยโทษทีนะครับ นี่ครับนี่มาสรุปโค้งสุดท้ายให้ดูแล้วจะเลยนะครับนะ เดี๋ยวเข้าต่อเนื่องนะครับพรุ่งนี้รับทรัพย์ต่อ วันนี้ออมสินก็เข้านะครับหวยลาวก็เข้า หวยลาวก็เข้าแต่ฮานอยพักนี้ ไม่ได้ทำสูตรนะครับแบบทำรวบๆนะครับเลยไม่ค่อยขลังเท่าไหร่เคย ขอให้ทำหนังสือเสร็จก่อนครับถึงจะจับสูตรฮานอยให้นี่ให้ขมังขมังฮานอยคนไม่ค่อยพักนี้คนเล่นน้อยครับรู้สึกว่าหวยมียังไงไม่รู้เหมือนหวยมีธรรมนะครับนะ ไม่มาตามสูตร ไม่มาตามสูตรเลยหวยฮานอยมันไม่ใช่หมุนไม่หวยลาวเขายังมีหมุนวงล้อนะครับ <laughs> นี่ครับนะนี่มาชี้แจงให้ดูนะครับนี่ถ้าชอบก็เอาแนวนี้ก็เอาไปเลยนะครับนี่ล่างนะถ้าชอบแนวนี้นะครับก็เอาไปเลยนะครับนะนี่เลยมาสรุปให้ดูท่านสมาชิก ถ้านี่สรุปล่างให้ดู ถ้าบนชอบแนวนี้ ก็ นี่อันนี้อาจารย์ก็ให้แต่ต้นๆเลยนี่ต้นๆเลยแหละนี่6ชุดที่เราบอกว่า6ตัวเดียว6ตัวนี้มันชนเยอะท่านจะไปนี่ เนี่ย สองสูตรที่ก็เคยไล่ให้ดูแล้วนะแล้วก็ไอ้นี่ที่บอกว่ามา3ตัวตลอดเห็นไหมครับ นี่ที่ว่ามันมา3ตัวตลอดนี่ มันมี2 3 4 6 8 9 0ที่ว่ามา3ตัวงวดที่แล้วก็มา3ตัวอันนี้มา3ตัวตลอดนะครับมาทวนให้ดูนะครับตั้งแต่นี้มานะครับตั้งแต่แปะ530มาดีครับเข้า3ตัวตลอดนะครับสูตรนี้นะสูตรนาทีทองนี่เห็นไหมครับ นี่วันนี้อันนี้ก็ได้6อันนี้ก็ได้6อันนี้ อันได้5อันนี้ได้7วันนี้ชนกัน ชนกันเลยครับมันชนกันนะครับก็เลยนี่จับให้แต่ทีแรกก็เลยลองเสี่ยงดูนี่จับชุดนี้ลองให้ท่านสมาชิกลองพิจารณาดูนะอันนี้คือสูตรนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับนะ หวยเหรียญได้พรุ่งนี้นะครับนะพรุ่งนี้นะครับนะ อาจารย์ คอยดูว่าคืนนี้จะวางชุดเดียวก็เสียวได้ว่า จะวางชุดไหนให้แต่ ชุดนี้ก็น่าเสี่ยงนะครับถ้า6มาจะเป็นแนวนี้นะครับนะถ้า6มาน่าจะเป็นแนวนี้62 63 64 67 68 69นะครับน่าเสี่ยงนะครับทำไมน่าเสี่ยงคอยนี่มาชี้แจงให้แต่ละจุดนะครับใครได้หวยสปป.ลาวก็อย่าลืมเด้อค่ากาแฟค่านี่นะครับนี่ของอาจารย์เองนะครับนี่สายนี่สายบุญนะครับสายทำบุญว่างั้นเลยนะครับนี่ อันนี้ นี่อีกแนวหนึ่งนี่อันนี้บนนะครับอันนี้บนนี่อีกแนวหนึ่งก็เคยเสนอไปแล้วนะเลยมาทวนให้ดูเห็นไหมครับนี่ไหม อันนี้ก็10หน่วยอันนี้ก็10หน่วยเห็นไหมครับ3 0 3อันนี้5ใช่ไหมอันนี้ก็5อันนี้2อันนี้ไม่2อันนี้8อันนี้8อันนี้1อันนี้1 2อันนี้ไม่มี2ไหมครับเราก็ใส่ไปเลย2 0 0 2 2 1 1 2ออก0 2เห็นไหมครับอันนี้6อันนี้ไม่มี6เห็นไหมครับก็6 3 6 4ก็กลับตัวเห็นไหมครับ นี่มาทวนให้ดีนะครับอันนี้ลงไปแต่ต้นๆแล้วบางทีท่านอาจจะไม่ได้ดูไง5 5 1 5 2ออก51นะครับแล้วกลับตัวด้วยนะ0นะครับ0ส่วน0 9ส่วน9ก็แล้ว7ส่วน7งวดนี้เห็นไหมครับอันนี้ได้6อันนี้ไม่ได้8กับ9เห็นไหมครับนี่อาจารย์คือว่าชุดนี้ มีสิทธิ์เข้าเยอะด้วยนะครับนะ มีสิทธิ์เข้าเยอะด้วยที่บอกไว้เมื่อกี้นี้นะครับนี่68 69นะครับ68 69นี่เรา มาวิเคราะห์นะ มาสรุปให้ท่านดูแต่ละสุดแต่ละช็อตละช็อตละช็อตนี่ไงที่ว่าเอา6มายิงเอา6มายิง8กับ9นี่ไงที่ยิงไว้ให้ ต้นๆเลยนี่ ต้นๆเลยนี่ไงนะครับนี่ ครับ มีสิทธิ์เยอะนะครับท่านสมาชิกนะ มีสิทธิ์เยอะมีสิทธิ์ไปเป็นไปได้ด้วยนี่ มีสิทธิ์ได้นะครับนี่ ชุดนี้ นี่ชุดที่เคยทำให้นี่ว่า6มา ขอให้6มาจะเบิ้ลจะหามถูกหมดนี่ที่เคยทำให้นะต้นๆนี่ตัวนี้ไงท่านจะไปอีกนี่แหละนี่ เดี๋ยวให้ดูนี่ นะครับ ปกติมันจะเดินหน่วยนะงวดที่แล้วมันเพี้ยนไปไงครับเห็นไหม5มาหน่วย0มาหน่วย3มาหน่วย2มาหน่วย8มาหน่วย2มาหน่วย2มาหน่วย6มาหน่วย1มาหน่วย0มาหน่วย7มาหน่วยงวดแล้ว5ไง5สูตรใหญ่ของอาจารย์ไม่มีไงสูตรใหญ่ของอาจารย์มันงวดที่แล้วมันเป็น2 3 4 7 8 9ไง5ตัวนี้ ปกติมาหน่วยอาจารย์จับไป10เลยที่ว่าวางที่ชุดเดียวก็เสียให้ก็วาง5 7 5 8 5 9ไงงวดที่แล้วที่เอาตัวนี้แหละงวดนี้เห็นไหมท่านจะพิมันได้ตัวเดียวเห็นไหมครับนี่ถ้ามันมาหน่วยอีกล่ะ โอเคไหม โอเคไหม นี่นะครับมาสรุปให้เลย นี่โอเคไหม นะครับนี่ชุดนี้เลยแหละชุดนี้เลยนี่ ชุดนี้เลยนะครับชุดนี้เลยนะครับนะชุดนี้เลย ถ้ามานะเพราะว่า6มันยืนอยู่แล้วนี่ไง6ตัวนี้มันยืนอยู่แล้ว นะครับ6ตัวนี้มันยืนอยู่แล้วนี่แล้วก็มาเรามาดูสูตรนี่ที่ว่ามา3ตัวมันมีอะไร มันมี2 3 4 6 8 9 0นะครับในนี้มา3ตัวถ้ามันเดินอีกนะถ้าสูตรไม่ผิดนะครับอันนี้เราคาดคะเนล่วงหน้านะครับ ตามที่มันออกมานะครับขอภาวนา เจ้าที่เจ้าทางอย่าครูบาอาจารย์จงมาดลบันดาลให้ข้าพเจ้าจับหวยให้ท่านสมาชิกทั้งหลายวันนี้ขอให้ปังๆ3ตัวให้ถูกแม่นๆด้วยเถิดสาธุสาธุนะครับนะด้วยครูบารมี คุณพระฤาษี ตาไฟครูบาอาจารย์ที่ร่ำเรียนมานะครับนะขอให้จับให้อยู่จับให้นิ่งจับให้มานะครับด้วยบารมีของอาจารย์ปู่ด้วยเถิดสาธุสาธุนะขอให้มานะครับนะงวดนี้จริงๆมันตัวดับนะแต่ไม่ดับนะครับอย่าไปดับงวดนี้ มันชนเด่นนะครับนี่ ชนเด่นตัวนี้4กับ9นะครับอันนี้9ตัวเดียวอันนี้ได้4กับ9บังคับ10หน่วยนะสูตรนี้ก็เคยบอกไปแล้วนะครับนี่ก็เลยว่านี่มาสรุปให้แล้วนะครับมาสรุปแล้วก็นี่ไง อันนี้เนี่ยสรุปนะครับนี่ เดี๋ยวจะวางดึกๆแล้วว่าจะเอาตัวไหนไปวางชุดนี้ก็น่าเสี่ยงนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ก็น่า เอานะครับนะชุดนี้นะ ชุดนี้ก็น่าเสี่ยงมากนะครับนะน่าเสี่ยงนะครับ นี่ครับนะ เป็นไปได้นะครับควรกลับไปด้วยนะครับนะหวยนี่ถ้าเน้นๆตัวเน้นๆควรกลับไปนะครับนะ496แล้วก็4 4 6 9 4 9 6ได้นะครับอาจารย์ก็ว่าวาง4ไว้หลักร้อยนะครับ4นะครับ147หลักร้อยที่เคยให้ไว้นะครับนะสวยนะครับตัวนี้สวยนะครับ สวยอันนี้นะครับนี่อันนี้เราพูดเราคาดคะเนตามสูตรนะครับนะชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนี่ ที่จะเป็นไปได้นะครับนะเนี่ยถ้าตัวนี้ไม่ผิดเนี่ยมันเดินมาเนี่ย ที่งวดที่แล้วอาจารย์ที่จับถูกก็เพราะสูตรนี้แหละที่ว่า57 58นะครับอันนี้ให้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับ งวดใหม่นี้มันได้ตัวนี้นะครับได้ตัวนี้ ได้9ตัวเดียวนะครับสูตรก็บอกไปแล้วนะครับไม่ใช่ไม่บอกนะไปดูต้นได้ต้นคลิปได้นะครับที่ลงแต่ต้นๆเลยเนี่ย ทาง YouTube นี่แหละนะครับนะเนี่ย นี่นะครับนี่ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ สรุปแล้วก็นี่แหละครับเอาตัวตามนี้นะครับท่านสมาชิกนะสรุปแล้วก็ล่างก็เมื่อกี้น่าให้เล่นชุดนี้ ที่สุดแล้วนะครับนะมาสรุปให้ ข้างล่างก็ชุดเมื่อกี้นะ ลมปลิวกับลมเนี่ย ข้างล่างก็ชุดนี้นะครับ ข้างล่างก็ข้างบนหน้าเอาชุดนี้นะท่านจะบิ๊กนะสรุปให้แล้วนะข้างล่างให้เอาชุดนี้นะครับนะแคปหน้าจอเลยนะครับล่างให้เอาชุดนี้นะครับนะ ดูทางเลขนะข้างล่างให้เอาชุดนี้ท่านจะพิกนะข้างบนให้เอาชุดนี้ นะครับนะ มาสรุปให้ก็นี่นะครับอันนี้เคยให้ต้นๆนะครับแต่ก็เลยต้องหยิบเอาชุดนี้มาให้เหมือนเก่านะครับคือเอามาสรุปชุดนี้ให้นะครับท่านสมาชิกขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับนะอันนี้ครับนะ น่าเสี่ยงคือ3ตัวตัวนี้น่าเสี่ยงนะครับนะด้วยบารมีของอาจารย์ปู่ขอให้3ตัวตรงๆด้วยเถิดนะพรุ่งนี้ขอให้โชคดีมีชัยนี่ล่างนะครับนะน่าเสี่ยงคือชุดนี้ บนน่าเสี่ยงคือชุดนี้นะครับแค่นี้นะขอให้โชคดีมีชัยขอแสดงความดีใจกับท่านที่ได้หวยลาวด้วยนะครับเต็มเต็ม 95 เต็มเต็มนะครับนะพรุ่งนี้มารับทรัพย์หวยรัฐบาลต่อวันนี้ได้ทั้ง ออมสินก็41ตรงๆนะหวยลาวก็95ตรงๆนะครับพรุ่งนี้จะตรงๆไหมบนล่างอ้าวคอยติดตามขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีนะครับ